ารักอ่ะอย่าจ้องตานะ
หนูอยากใกล้ชิดพี่ฟ้าโดยที่หนูไม่ต้องรู้สึกอึดอัด
มึงกูจะโดนตี
แล้วก็ อยากแกล้งเล่นกับพี่ฟ้าได้เหมือนคนอื่นๆเขาบ้างอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่า ทำไมมัน อาจจะเป็นเพราะว่ามีกำแพงของตัวเองหรือว่าพี่ฟ้าก็มีกำแพงของพี่ฟ้า
มึงกูร้องจริงนะตอนนี้
ซึ่งหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงมันถึงจะ ทลายกำแพงนี้ได้ทั้งที่แบบเมื่อก่อนที่ชวนไปเที่ยวอะไรเราก็ไปกันได้อะไรเงี้ย2 ปีมันนานมากแต่ว่าเรารู้สึกว่า อยากมีแบบ ชีวิต อื่นๆที่นอกเหนือจากการทำงานด้วยกันบ้าง หนูก็อยากเป็นน้องที่น่ารักของพี่ฟ้าอยู่แม้ว่ามันจะมีเรื่องที่อะไรเข้ามาก็ตามอะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้มันนานต้องแบบใช้เวลานานแค่ไหนแต่นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่า ไม่ได้อยากบอกหลังเวทีไม่ได้ต้องการโมเมนต์อะไรอยากให้รู้ไปพร้อมๆกันว่า อึดอัดทุกครั้งที่ ต้องทำงานด้วยกันเราไม่ได้แบบ อยู่ใกล้หรือว่าเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็หวังว่าในปีต่อไปและ2 ปีต่อจากนี้หรือว่า จนกว่าจะหมดสัญญาก็อยากจะให้แบบ รักกันมากกว่านี้ค่ะ
กอดหน่อยได้ไหมกอดหน่อย หมดแล้วหมดแล้ว
มีทิชชู่อยู่ไหมฮะ อันนี้ทิชชู่ในห้องน้ำปะ อ๋อ โอเคโอเคมาก่อน
เอากอดกอด
จริงๆด้านล่างนี่ก็ต้องการทิชชู่ใช่ไหม หรือมันร้อน